สวัสดีนะคะท่านผู้ชมมาอีกแล้วค่ะ ช่องดูแลรวย นิรุสาพารวย รวยความสุขนะคะ นิรุสาสอบเห็ดเห็ดแล้วมีความสุข ดูวิธีปล่อยหอยให้รอดค่ะ หอยหอยจูบ หอยจูบบ้านเฮ้านะคะ หอยขมนะคะ ใส่ดินค่ะ ตอนแรกๆเนี่ยสิบ่ใส่ดิน หอยรู้สึกว่าหอยตาย ตายคู่มือคู่มือแล้วมาเก็บถิ่ม อันนี้ก็เลยเปลี่ยนวิธีเอาดินใส่ ถ้าดินน้ำจะใสดีค่ะ นะคะดิน แล้วก็เอาดินลงประมาณคุหนึ่ง เอาลงคุถังหนึ่งคุถังปูนค่ะ น้ำก็ใสค่ะนี่น้ำก็ใส ก็รู้สึกว่าหอยจะรอด รู้สึกว่าหอยจะรอดไหม ก็เลยแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องท่านผู้ชมเบิ่งนำ แต่หลายๆคนเพิ่นอาจจะเฮ็ดบ่ใส่ดินน้ำใสรอดนะคะเพิ่นเก่ง แต่ว่ายายนี่เฮ็ดแล้วบ่ใส่ดินเฮาก็มักบ่อยากที่จริงเฮาก็มักบ่อยากใส่ดินนั่นแหละ ต้องการให้น้ำใสสะอาดล้างออกให้เกลี้ยงคอนร่อนนะคะ ทุกคนก็อาจจะมัก แต่ที่จริงมันบ่รอดนะคะ มันบ่ได้เฮ็ดดูแล้วเฮ็ดเบิ่งแล้ว มันบ่ได้ คือฝืนธรรมชาติเขาที่จริงเขาอยู่กับธรรมชาติเนาะ มีดินมีสามีบ่อจั่งซี้มีห้วยมีฮ่องก็มีแต่ดินเฮาก็เอาเขามาอยู่พื้นซีเมนต์น้ำใส มันบ่คือใจเฮาคิดนะคะ เปลี่ยนคู่มือคู่มือเปลี่ยนน้ำใสติ้งลิ่งคู่มือ มันก็ยังตายคือเก่า ตายจนจะหมดก็เลยเปลี่ยนวิธีใหม่เลยเอาดินมาใส่ก็รู้สึกว่ามันรอดนะมันยังมันก็เลยยังก็เลยโอ้ฝืนธรรมศาสตร์เขาก็เป็นสี่ตัวสนองนี้ค่ะรู้สึกว่ามันรอดมันยังจับขอบปาก ตายหลายค่ะ ก้อนหนานั่นบ่ได้ใส่ดิน นี่ค่ะกำลังเอาดินใส่ไม้เปลี่ยนแปลงเฮ็ดใหม่เอาน้ำใส่เอาดินใส่ เอาผักน้องแปใส่ไหมค่ะ น้องแปนี่เราก็กินได้น้องแป นี่นายอ่อนๆเราก็กินหักไปกิน หักไปกินกับกรอบด้วยค่ะ กรอบ หักไปกิน แล้วก็อันนี้มันถิ่ม พวกรากมันเราก็กิน หนาอ่อนๆกินได้ปล่อยใส่หอย นั่นก็มาเก็บกินกับป่นกับตำบักหุ่ง บ่อนี่ก็หอยขมนะคะ มันตาย บ่ใส่ดินมันตายนะคะ ก็เลยมาเอาดินมาใส่นั่นนะคะตาย เก็บออก เงาบักหุ่ง เก็บออก อันนี้เหลือตายบ่หมด เหลือตายบ่หมดก็เลยสิมาปล่อยใหม่ จะได้เอามาปล่อยใหม่เราก็เลือกแต่หน่วยมันจับขอบ แล้วก็มีหม้องระบายน้ำออกนำเนาะค่ะ ท่อระบายน้ำ ที่ว่าใส่น้ำเต็มท่อ เอาหยังอุดไว้ ย้าน ย้านหอยไต่ลงเข้าไปอุดไปตันรูท่อน้ำระบาย เวลาเราระบายมันก็สิ ง่าย ใส่ท่อระบายน้ำพร้อม ก็สะดวกแก่เรานะคะ นะคะผักคันจอง บ่แม่น นี่ผักตบชวาซั่นดอก ผักอีโจก นี่ผักน้องแป อีสานบ้านเราเอิ้นผักน้องแปนะคะ กินได้ค่ะหนายมัน มันก็ใส่เพื่อให้มัน เกาะนำราก ให้มันกินนะเราเอาไปกินได้ค่ะ หนายน่ะไปกินกับป่นกับแจ่วแซ่บค่ะ ซุปหน่อไม้ อีสานบ้านเราจะกินดีผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ รุ่นใหม่อาจจะบ่รู้จัก <laughs> ใส่เพื่อให้มันเป็นร่มเงาเพื่อให้มันส้นเนาะ เพื่อให้มันเย็น อันนี้มันมีฟอร์ดอยู่ค่ะปล่อย หอยใหม่ โอ้ดินใส่มันยังมีฟอร์ดอยู่ หอยเก็บออกไว้ ตาย เลยเปลี่ยนวิธีใหม่ เอาดินใส่ ที่เพิ่นว่าหลายๆคลิปเพิ่นก็เห็นเพิ่นเอาดินใส่ หลายๆคลิปเพิ่นก็ปล่อยบ่เอาดินใส่ แม่นอยู่ค่ะ คันเราเอามาพักไว้ชั่วมื้อสองมื้อไว้ให้ลูกค้า ไว้ให้ลูกค้า เอามาพักไว้ชั่วมื้อสองมื้อได้อยู่ บ่ใส่ดิน คันสิปล่อยเป็น เฮ็ดเป็นอาชีพเรานี่ ยายนิประสบการณ์มาแล้ว คือมันตาย ใจเราก็อยากให้มันเกลี้ยงใสต้องอ่อง น้ำใสสะอาด แต่ว่ามันก็บ่คือใจเราคิด เขาตายก็เลยบ่ไหว ตายหลาย ลุบทุน เราก็เลยเปลี่ยนวิธีใหม่ อันนี้ค่ะบ่ทันใส่ดิน ตาย น้ำเน่าตาย ใส่เปลี่ยนน้ำนี่ค่ะ นี่ฟูตาย ตาย เน่า เก็บถิ่ม สิเปลี่ยนน้ำสิได้เอาดินใส่ค่ะ เหลือนิดหน่อยค่ะ เน่าตาย ก็เหลืออยู่ แต่เหลือบ่หลายค่ะ ขอบ จับเหลือนิดหน่อย สิได้แต่ละขอบนี่ล่ะ ข้างใต้เพิ่นค่ะ นี่ก็น้ำใสดีค่ะนี่ น้ำก็ใสอยู่ มันก็ยังตายอยู่ อยากให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำค่ะว่า พวกเราเคยเฮ็ดประสบการณ์มาเนาะ ว่าปล่อยบ่ใส่ดินมันตาย ตายเน่า เลยเก็บถิ่ม ก็เลยอยากแชร์ประสบการณ์สู่พี่น้องท่านผู้ชมว่าเฮ็ดจั่งซี้มันรอด เฮ็ดจั่งซี้มันบ่รอดนะคะ ตายหลายค่ะ น้ำใสติ่งหลิ่งอยู่ก็ยังตายอยู่ ตายที่หงายปาก สิได้เปลี่ยนเอาดินมาใส่ค่ะ อันนี้ปล่อยมาเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ ตายคุมื้อคุมื้อค่ะ ตายหลายตายคุมื้อ เห็นก้นบ่อใสติ่งหลิ่งค่ะ น้ำก็ใส น้ำประมาณสามสิบสี่สิบ ก็เกือบเต็มบ่อ ใหญ่ๆยังตาย อันนี้ก็สิมาใส่ดิน ก็คือให้เบิ่งนะคะใส่ดินนี่เขาสิรอด เขาสิบ่ได้เก็บออกนะ อันว่าใส่ดินนี่เก็บออกคู่มือคู่มือ นี่นะคะใส่ดิน น้ำก็ใส่ติ่งหลิงคือกันนี่ค่ะ ถือว่าเขารอด แล้วก็ปล่อยแหนแดงน้ำ ผักน้องแปนะคะนี่ ผักอีโจกผักตุบสว่านะคะ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้นะคะท่านผู้ชม อย่าลืมกดแชร์กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม